ใส่มันบ่แม่นเบิดกระปุกแล้วติพี่น้อง <laughs> มาเด้อจ้าพี่น้องจ้าอุ้ยมาแซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ามามา น้ำยาข้นๆเลยพี่น้อง ผักอีตู่ หรือใบแมงลักนั่นละจ้ะ เหมือนใช้ก็ขับปุ่นพี่น้อง สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปอมไปสู้กูสุคนจ้ะมาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพอก็จะสาวปลาพากินอีกแล้วจ้ามื้อนี้สาวปลาสิพามากินข้าวปุ้นน้ำยาป่าจ้าพี่น้องจ้าน้ำยาฝีมืออียาอีกแล้วแบบข้นๆเลยจ้าพี่น้องป๊าดสาวปลาไปอยู่กรุงเทพแบบอยากกินบักคักน่ะคืออยากข้าวปุ้นว่าสันพี่น้องกลับมาอียาเฮ็ดให้พอดีพอดีเบิ่งจ้าพี่น้องจ้า พี่น้อง มาแซ่บๆนำกันกับสาวปลาจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ย ใส่บักพริกอีก ใส่มันบ่แม่นเบิดกระปุกแล้วติพี่น้อง <laughs> มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะอุ้ยมา ว้ายโหบก่อนละเด้ทางนี้ <laughs> มาจ้ะพี่น้องจ้ะมาแซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะมามา ป๊าด น้ำยาข้นๆเลยพี่น้อง ผักอีตู่ หรือใบแมงลักนั่นละจ้ะ เหมือนใช้ก็ขับปุ่นพี่น้อง จะขาวพี่น้อง ย่างแปลน้ำปลา <laughs> สาวปลาเป็นคนมากินเค็มไหมจ๊ะพี่น้อง ป๊าพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง เอ้า อุปสรรคก็หลายแท้เด้อ สายเข้า <laughs> ป๊าด ผักขาว ต้นนั้นไม่มีพี่น้อง ต้นหลังโรงสีละ สาวปลาไปเก็บ ไปเล็มเอา แสงบ่ค่อยงามปานใดเด้อพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าถ่ายอยู่ในห้อง เขาทำมื้อนี้ เพราะว่าเสียงเพลงเพิ่นเปิดทางนอก หลายหลาย ขออนุญาตในความกินบ่สุภาพนะจ๊ะ กินผู้เดียวหรอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ยินเสียงเด็กน้อยไห้เนาะ ไปไว้นำพ่อ เบิ่งเด้อพี่น้อง น้ำแบบเข้มข้นอีหลี เผ็ด ป๊าด สีบ่จวดจังได๋คือเผ็ดคักแท้ มันเผ็ดขึ้นนำหลังเลยเนาะ เผ็ดบักคักบักแน่พี่น้อง เผ็ดอีหลี แบบว่าถ้ากินบ่เผ็ดก็บ่ส่วงเลยจ้ะ อู้ แซ่บ ถ้าบ่เผ็ดนี่บ่แซ่บ ค่ะ ส่วงละส่วงละแล้วปวดหัวหยบๆ บักถั่วก็หน่วยอวบๆ นี่ไง น้ำยาข้าวปุ้นก็มันมัน เนี่ย แล้วใส่แบบปลาเน้นๆ เนาะจ้ะพี่น้อง เผ็ดอุดตวดเลยจ้ะ สุดยอด ป๊าด เมนูมื้อนี้กะเผ็ด เผ็ดบักคัก แซ่บ พอยังหมดขี้ดิน ย่านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินนำพุ้นละจ้ะพี่น้องจ้า เอาละจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องยูทูบสาวปลาพากินนะจ้า กราบสวัสดีจ้า